ไปทำไมอะ
ไม่รู้ มากไปงั้นแหละ
ถ้ามีเหรอ ถ้ามีคนเหรอ
มันมีอยู่แล้วไม่ต้องท่าพี่
ไม่มีฟรีรูท
<laughs> ไม่เหลือ บอกเลยไม่เหลือหรอก
ฟรีรูท
ทำอย่างกับไม่เคยโดดวงอย่างนี้ <laughs> ไม่เคยโดดเส้นนี้อ่ะ
ไหนอ่ะไม่มีฟรีรูท
โอ้
ดู
อยู่ในวงด้วย ฟรีจริงเหรอ
ฟรีจริง
ใช่ ไม่มีใครเลย
ฟรีจีจี งั้นไปละแม่งบ้านหลังดีกว่า
ฟรี อ้าว เพื่อนลองเราไก่
เอ๊ะ เอ๊ะ
นั่นนะ VN Super Chicken น่ะนะ <laughs> Super Chicken เลยนะพี่ Super ไก่นะ <laughs> สรุปง่ายคือไก่ซุปเปอร์นี่เอง
ซุปเปอร์ตีนไก่
<laughs> ก็นั่นน่ะมันเขียน VN Super Chicken เนี่ย ไม่มีรถอื่นให้ขับยังไงวะ เบื่อรถสองตุกแล้ว
แหมพอฟรีรูทมึง ยิงเล่นจริงจังเลยนะ
ไม่เกี่ยวกับผม ผมยังบินอยู่เลย ผมยังไม่ลงพื้นเลย
ดีละดีละ ให้เพื่อนหาของกันให้จบก่อน
ใช่
5 minutes later.
ไปเข้าวงดีกว่า วงเป็นยังไง วงเป็นวงกลม โอเค เย้ย
<laughs> อะไรอ่ะนะ
ไม่ได้กดอะไรเลยพี่
ฮะ
ไม่ได้แตะตัว F ด้วย
ได้ไงอ่ะ
กดขับรถอัตโนมัติ แล้วก็
แล้วก็โดดลงเลย
ไม่ แล้วก็กด N
แล้วก็ร่วงรถ
กด N ให้มันขยาย แล้วก็ไม่ได้แตะอะไรเลย อยู่ๆมันกระโดดลงจากรถเฉย
เออ
อะไรอ่ะ กระโดดลงทำไมอ่ะ
<laughs>
งง ไม่ได้กด <laughs> ผมไม่ได้กด
เออนั่นแหละนั่นแหละบางทีกูก็เป็น
เหรอ อะไรอะเกม
ในรถมีอะไรไหม
ไม่มีอะไร
ไปรถกูดีกว่าถ้างั้น
รถเหี้ยนี่เบรกอย่างห่วยเลย <laughs> ไปรถม่วงไม่ดีกว่าเหรอ แล้วมันไหลไปไหนอะรถผม
ฮะ
ไหลไปไหนล่ะ
อ๋อแล้วมึงอยู่ไหน
ผมมานี่ไม่ไอคันม่วงเมื่อกี้มันไหลไปที่ไหนแล้วไม่รู้ อ๋อโน่นโน่นโน่นอยู่ขวาบนโน่น ไหลมาถึงนี่เลย
<laughs>
ทำเหมือนเดิมดูดิ จะร่วงรถอีกไหม เมื่อกี้งง ถ้าเกิดผมกดเลี้ยวแล้วไปโดน F แล้วโดนลงจากรถนี่ไม่แปลกใจ แต่นี่ไม่ได้กดเหี้ยอะไรเลย กดชอช้างขับอัตโนมัติแล้วก็ปล่อยอ่ะ
อ่า
<laughs> หลบทันหลบทันโดนหลบทันเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว <laughs> เลี้ยวไปหาแล้วเมื่อกี้ <laughs> หลบทัน ยิงกูไม่โดนหรอกพวกมึงอะกระจอกเย้ย
อะไร
ไอ้รถเวน ยังไปต่อได้ แค่ตะแคงข้างโชว์อภินิหารนิดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนไปไหนรถอย่าไปรถอย่าไปรถอย่าไป รถอย่าไป เราวิ่งทิ้งรถกันหมดเลยไม่มีใครขับรถมาเลยเหรอ แล้วผมมีแต่รถสองนะ นี่แล้วก็มีมอไซค์ตรงเนี้ย ทำไมไม่ขับรถกันมา
ก็เพื่อนมันทิ้ง
<laughs>
อะไรอ่ะ
แล้วจะไปต่อไงไปเอามอไซค์มาฟ้าก็ได้
เพี้ยน อะไร ของกูอยู่ตรงนี้
ไปไหน มาร์คแล้วก็ไปเลยเดี๋ยวผมตาม
ไปเอาไอ้ตัวเดียว
ตรงไหนอะ
ที่ข้ามสะพานอ่ะ ไปเอาไหม
ผมไม่ได้ดูว่ามันอยู่ไหนแล้ว ไม่ได้เฝ้าเอาไว้ แล้วมันอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้าน
ไอตัวเดียวนะ
เออ
ยิงไม่ mark ยิงไม่ mark ไม่ได้ช่วยยิง
เล่นในนากันดีกว่า
เอาตรงไหนของนาเอาฝั่งไหนของนา
ฝั่งตีนเขา
ได้ ตรงนี้นะ
เออ
เราเล่นเขา
เอ้าไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
รถเบรกในนาเสือกอยู่ดี รถเบรกบนถนนไอ้สัตว์เสือกอยู่
เอ้ยรถมารถมา235 235ไม่เอาเหรอ อย่ามายุ่งแถวนี้ไปไกลเลย
นั่นแหละเข้าตรงนั้นจริงๆด้วย
แล้วบ้านหลังเราหลังนี้เสือกโล่งถ้ามีคนนี่เราตุยเลยเนี่ย ยิงอยู่ตีนเขาเนี่ย
<laughs>
ใช่ไหม
เอ้าแล้วใครนี่ ตายหมดหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
หมดเลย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 สองคน ตายหมด
ผมโดนยิงยับยับเกือบตายเลย ไอ้เพื่อนมีเอดไหมเพื่อนในศพอะ มันบอกไม่รู้ไปดูเอาเอง มาเบอร์ริวก็เบอร์ริววะ
เบอร์ริว
กระสุนหมดยังเนี่ย
เป็นอะไรกับเบอร์กามอต
น่าจะเป็นบริษัทเดียวกัน ย้ายวงไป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 
ก็ยังคิดอยู่ว่าไปทางไหนดี
โอเค บ้านนี้ได้ โอ้นิดเดียว มันมีรูแต่มันยิงไม่ได้ เฮ้ย ไม่นะ หมดยังอะ
อย่าง
อยู่ตรงไหนอะ
มด
เออยังไม่ได้ยิงใครเลยผม โอ้โห คูณ8มีนะ
ใช่ได้แล้ว
ไม่มีเอทไม่เป็นไรขอศูนย์ลูก7นะอ๋อนี่ไงเอท
อยู่นี่หนึ่งตัวเห็นวิ่งอยู่
ไม่มีท้าย M4 บ้าบอโอ้
โอ้ยไม่เห็น
เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยตายวง โอ้ไม่ทันวง
เออ ตัวเอไอตัวเอดับ
พอโดนวงปุ๊บตายเลย โอ้โห ระเบิดโดนหัวเป๊ะเลยเพื่อน เหลือ
มึงก็แม่นเกิน
สองคน เมื่อกี้เหมือนปาระเบิดโดนหัวแล้วหัวแตกตายอ่ะ
เอาเพื่อนไม่เห็นจริงๆเหรอ
ไม่เห็น พี่ต้องมาให้ คลานลงทีละนิดคลานลงทีละนิดเลยนะ ไม่นิ่งเลยนะไม่นิ่งเลยนะ อี โอ้ยเพื่อนน็อก เหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวอีกคนหนึ่งโดนวงน็อกไปแล้ว เออ
<laughs>
ดีนะหันไปเห็นชื่อมันโดนวงน็อกไปคนหนึ่ง
โอ้ย
ระเบิดตก
ไอ้เหี้ย ระเบิดตกด้วย
ระเบิดตกระเบิดตก สักเพลงไป
เดี๋ยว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 มันปีนไม่ได้
นั่น
นี่
เอ้ายังดึงเพื่อนไม่เสร็จ
อ้าว <laughs>
<laughs>
ลืมไปตัวใหม่ยังไม่มีท่าเต้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร